ไฮไลท์ชุดสรุปเลขวิ่งบนในช่วงท้ายคลิปวิดีโอ 4 งวดหลังสุด ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม แอดมินให้เลขวิ่งบนเป็นเลข 8 และ 9 ผลรางวัลออก 309 ผ่านค่าเข้าเลขวิ่งบนที่เลข 9 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน แอดมินให้เลขวิ่งบนเป็นเลข 5 และ 8 ผลรางวัลออก 352 ผ่านค่าเข้าเลขวิ่งบนที่เลข 5 ค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน แอดมินให้เลขวิ่งบนเป็นเลข 2 และ 9 ผลรางวัลออก 392 ผ่านค่าเข้าเลขวิ่งบนที่เลข 2 และเลข 9 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม แอดมินให้เลขวิ่งบนเป็นเลข 0 และ 6 ผลรางวัลออก 246 ผ่านค่าเข้าเลขวิ่งบนที่เลข 6 ค่ะ เรามาตามดูชุดสรุปเลขวิ่งบนในช่วงท้ายคลิปกันต่อในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ว่าจะได้เป็นเลขอะไรในงวดนี้ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้ว2นิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ ภาพแรกนี้จะเป็นหวยซองคิดถึง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะสำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 1 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองรวยพริบตา ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะสำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 5 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 5 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองที่ 1 ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะสำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 7 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 7 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปด้วยนะคะ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหลักสิบบน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 15 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 15 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์ทอง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 68 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 68 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสามเกลอ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 4 5 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 5 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหนุ่มอุบล ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 14 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 14 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหลักสิบบน 3 ตัว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 14 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 14 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองประตูบน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 5 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 5 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองลาภผลพูนทวี ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 05 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 05 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองบนตัวเดียว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 4 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองศิษย์เอกเมืองราช ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 7 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 7 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเต็งหน่วย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 1 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่นเหนือ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 5 7 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 57 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์จินดา ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 2 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 2 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขเด็ด ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 7 8 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 78 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่นบน 3 ตัว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 2 6 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 26 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์นิวัฒน์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 3 และ 2 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 3 และเลข 2 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์ทีพี ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 2 4 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 2 เลข 4 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพลังใหม่ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 4 6 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 เลข 6 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดวงดาว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 3 และ 4 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 3 และเลข 4 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซอง VIP ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 5 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 5 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดาวมงคล ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 1 5 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 เลข 5 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเพชรแท้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 1 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพายัพ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 50 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 5 เลข 0 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองปักหลักร้อย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 36 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 3 เลข 6 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองน้ำเต้าทอง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 2 และ 6 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 2 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสิงห์นคร ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 15 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 เลข 5 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขมาบน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 18 และ 6 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 เลข 8 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์สมพงษ์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 15 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 เลข 5 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเหนือใต้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 6 7 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 6 เลข 7 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองวางเลขบน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข 04 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 0 เลข 4 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ทีนี้ทางแอดมินจะสรุปเลขเด่นสุด 3 ตัวบนงวดนี้ โดยจะแบ่งออกเป็น 5 แนวทางดังนี้ แนวทางที่ 1 จะใช้หวยซองลาภผลพูนทวีซองพายัพและซองสิงห์นคร นำเลขมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆ ในงวดที่แล้วทั้ง 3 ซองจะชนกันที่ เลข 6 และ 4 ผลรางวัลออก 246 ผ่านค่าเข้าเลขเด่นบนที่เลข 6 และเลข 4 สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ทั้ง 3 ซองจะชนกันที่ เลข 5 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 5 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม แนวทางที่ 2 จะใช้หวยซอง VIP และซองอาจารย์ TP นำเลขจาก2ซองจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆ ในงวดที่แล้วทั้งสองซองจะชนกันที่ เลข 3 ผลรางวัลออก 246 งวดนี้หลุดไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ทั้งสองซองจะชนกันที่ เลข 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 8 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม แนวทางที่ 3 จะใช้หวยซองที่ 1 และซองพายัพ นำเลขทั้งสองซองมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆ ในงวดที่แล้วทั้งสองซองจะชนกันที่ เลข 6 ผลรางวัลออก 246 ผ่านค่าเข้าเลขเด่นบนที่เลข 6 สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมจะถึงนี้ ทั้งสองซองจะชนกันที่ เลข 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม แนวทางที่ 4 จะใช้หวยซองที่ 1 และซองหนุ่มอุบล นำเลขมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆ ในงวดที่แล้วทั้งสองซองจะชนกันที่ เลข 0 ผลรางวัลออก 246 งวดนี้หลุดไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ทั้งสองซองจะชนกันที่ เลข 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม แนวทางที่ 5 จะใช้หวยซองเพชรแท้และซองคิดถึง นำเลขจากสองซองจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้งสองซองจะได้เลขไม่ชนกัน จะเป็นคู่โต๊ดบนแทน ได้เลข 64 ผลรางวัลออก 246 ผ่านค่าเข้าคู่โต๊ดบนที่เลข 64 สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ทั้งสองซองจะชนกันที่ เลข 1 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม สรุปเลขวิ่งบนจากในคลิปวิดีโอนี้ จะได้เลข 5 และ 7 เป็นเลขเด่นสุด คู่โต๊ดบน 50 53 54 58 70 73 74 78 ชุดเด่น 3 ตัวบน 8 ชุด 509 545 546 581 708 743 744 789 สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทั้งเลขเด่นและเลขดับและเลขจากหวยซอง มีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ